อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ ชอบมีปัญหาตรงขั้วเนี่ยตรงขั้วรอยต่อระหว่างลวดกับสายเนี่ยครับอีกหนึ่งจุดเลย แล้วก็นี่เห็นไหมครับ พอร้อนเห็นไหมฮะ เนี่ย ร้อนปุ๊บปุ๊บก็ ช็อตชนมันก็พอร่อนพอละลายปุ๊บก็จะชนกัน มามาครับเดี๋ยวช่างตั้มพามาเช็ค มอเตอร์ปั๊มน้ำกันครับพอดีลูกค้าเอามา มาซ่อมนะครับเราก็เดี๋ยวเช็คเราแจ้งราคาก่อน เบื้องต้นนะครับลองหมุนลอง เดี๋ยวเราจะเช็คกันก่อนว่ามอเตอร์มัน ไหม้หรือเปล่าเนาะ มอเตอร์ก็ลูกปงลูกปืนเสียงยังนิ่มอยู่นะฮะเดี๋ยวเราก็มาเช็คดู มอเตอร์ไหม้หรือเปล่า นี่ก็ฝาแตก คาปาไหม้มาแล้วเรารอยเปลี่ยนคาปาแล้ว ตอนนี้ก็ สี่สิบไมโครละ อันนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เบอร์สิบ ลูกค้าแจ้งมาว่าไม่ออกตัวนะครับ แล้วก็ถอดเลย เพราะว่า ตัวนี้รอยเปลี่ยนคาปามาหลายรอบแล้วเราก็ถอดดูก่อนเลยครับ ปกติผมก็จะวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีว่าทำไมผมไม่ใช้มิเตอร์วัดนะครับ แต่นี้ลูกค้าแจ้งมาแล้วนะครับรอยเขาเปลี่ยนคาปาไปหลายรอบแล้ว เราก็ถอดดูขดลวดก่อนเลยครับอันดับแรก แล้วก็มาวัดกันอีกที จะได้ชัวร์ๆเลย ทุกอย่างยังดีหมดลูกปืนยังใหม่กริบเลยนะครับ แล้วก็ ผมเห็นสี ตรงสายแล้วแต่ทีนี้ เดี๋ยวเรา มาวัดกันเลยอันนี้ ปาปาปา มา สามจุดสี่ สามจุดห้า อันนี้เก้า จุดหนึ่งก็เป็นสิบสอง อ่า น่าจะช็อตรอบครับ น่าจะช็อตรอบครับเดี๋ยวเรา แกะดูครับหาสาเหตุหน่อย แต่วัดแล้วครับลวดช็อตรอบแล้ว ตรงนี้ ดูอ๋อ เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลย ลวดอลูมิเนียมก็ ช็อตรอบนี่ไง พอไหม้เกิดความร้อนเขาก็ เขาเกิดความร้อนปุ๊บเขาก็ เอาสารตัวเองไปเลย นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เสียก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะครับ เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามานะ อ่าเนี่ย มอเตอร์ถ้าเป็นลวดอลูมิเนียมมันเชื่อมตะกั่วไม่ติดนะครับ เชื่อมไม่ติดหรือไม่ค่อยติดเลยแหละ ก็เนี่ยมันมีมีอีกอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ อ่าชอบมีปัญหาตรงขั้วเนี่ยตรงขั้วรอยต่อระหว่างลวดกับสายเนี่ยครับอีกหนึ่งจุดเลย แล้วก็นี่เห็นไหมครับ พอร้อนเห็นไหมฮะ เนี่ย ร้อนปุ๊บปุ๊บก็ ช็อตชนมันก็พอร่อนพอละลายปุ๊บก็จะชนกันชนกันก็จะช็อต คือ คำว่าลวดมิเนียมอ่ะผมผมก็ พูดความจริงอ่ะผมก็ไม่ไม่ได้ไปโจมตีของอะไรนะเพราะลวดมิเนียมไม่ทนจริงๆอ่ะว่าอยู่กับมอเตอร์อ่ะ ราคาถูกจริงฮะ ถูกจริงแต่ไม่ทนหรอกครับ คือผม ผมก็ไม่รู้จะเอา พอพูดไปก็เดี๋ยวจะว่า มีเนียม ยังไงยังไงอะไรอีกแต่ก็คือคำต้องต้องยอมรับนะหรือทุกอย่างต้องยอมรับความจริงเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยรอยต่อเนี่ยเห็นไหมครับ มันเชื่อมตะกั่วไม่ติดเขาก็ใช้ หางปลาไอตัวย้ำนะครับย้ำมา พอย้ำเสร็จปุ๊บมีเนียม ตอนตอนย้ำใหม่ๆแน่นพอการใช้งานนานๆสะเทือนหรือมีความร้อนนะครับมีเนียมก็จะมีการยืดหยุ่น พอเสร็จปุ๊บ ก็จะกลายเป็น นิ่มแล้วก็หลวม หลวมแล้วก็กลายเป็นออกตัวมั่งไม่ออกตัวมั่งครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม คือตัวเนี้ยคือลูกค้าแจ้งว่ามันไม่ไม่ออกตัวก็คือมันบางทีมันออกตัวมั่งไม่ออกตัวมั่งบางทีมันก็ มันก็ กินกระแสแล้วก็ตัดนะครับก็คือมันช็อตรอบแล้วครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาลูกค้าก่อน ถ้าลูกค้าทำก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะพันเป็นทองแดงไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้า เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวนะ ดูทุ่นดูเนี่ยครับลูกปงลูกปืนก็ยังนิ่มอยู่นะฮะ นิ่มหมดก็ตัวนี้ ยังใหม่อยู่สภาพแต่ว่า ก็คงใช้งานได้มาสักพักนึงแหละก็ ไม่รู้ว่า ในนานแค่ไหนนะผมว่า แต่ก็โอเค ก็สมราคาเขาแหละโอเคนะครับคลิปนี้ ช่างตั้มก็ไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปครับ